Healing Mind by Kero สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ในหัวข้อไพ่อยากสื่อสารข้อความใดถึงคุณวันนี้ ขอนอบน้อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูครูบาอาจารย์และ Higher Self ของผู้ชมทุกท่านเพื่อเปิดไพ่ในวันนี้ หากมีการพูดสิ่งใดผิดพลาดหรือก้าวล่วงต่อพลังงานของท่านใดก็ต้องขออภัยขอขมากรรมมาณเวลานี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ้าว มาค่ะ ว่าวันนี้ไพ่อยากสื่อสารข้อความใดถึงคุณนะคะ ราชินีถือถ้วย โอ้ สองถ้วย โอ้ย เดี๋ยวนะคะ เราต้องดูก่อนว่า อยู่ในเฟรมใช่ไหมคะ อืม ไพ่หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ คิงถือถ้วย โอเค โอเค โฟกัสเนาะ แล้วก็ The Magician เย้ The Magician มาก็อุ่นใจนะคะ Page of Wands Strength แล้วก็ Eight of Pentacles เย้ Eight of Pentacles มาก็อุ่นใจ ภายใต้สำรับ Knight of Pentacles The Sun ด้วยทุกคน แอบลุ้น <laughs> ดีมากเลยอะพลังงานไพ่วันนี้ เดี๋ยวนะคะ ขอเรียงแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ โอเค น่าจะโฟกัสแล้ว อันนี้มันจะออกนอกกรอบหรือเปล่าคะ นอกกรอบใช่ไหม เดี๋ยวนะคะ พี่กบขออนุญาต ขออนุญาตเลื่อน จะจะได้เห็นหน้าไพ่ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อันนี้ โอเค โอเค นะคะ พลังงานไพ่ในวันนี้นะคะ ไพ่ใบแรกเนาะ ราชินีถือถ้วยนะคะ ตอนนี้คุณได้มาอยู่ในจุดที่ตัวเองเอ่อตั้งใจหรือตั้งเป้าหมายไว้แล้วนั่นเองนะคะ เพราะว่าราชินีที่มานั่งอยู่บนบัลลังก์ของตัวเองแล้วนะ เป็นคนที่ใจดีมากๆ คนที่เป็นราชินีถือถ้วย โอ้ พี่กบเพิ่งเห็น เดี๋ยวนะ ทุกคน ราชินีถือถ้วย แล้วก็ราชาถือถ้วย มาคู่กันเลยอ่ะทุกคน เย้ ยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้พบคู่อย่างแน่นอน และเป็นคู่ที่เป็นคู่บุญบารมีด้วย เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวน้องเหมียว อย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งเล่นให้น้ากบทำงานก่อน เอามาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ก่อนครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน น้องเหมียว หนู หนูลงไปก่อน ลงไปก่อนครับ ลงไปก่อนครับ อ่ะ มานี่ครับ อืม โอเค นะคะ ก็เนี่ย มีไพ่ราชินีถือถ้วย ไพ่ราชาถือถ้วยนะคะ โอ้ แล้วก็ยืนยันด้วย เนี่ย เห็นไหม จะได้พบคู่นะ ใครที่ เอ่อ ทำการ manifest หรือ affirmation อะไรก็ตามนะคะ หรือ dream read ต่างๆนะที่ทำไว้นะคะ ได้เจอจริงๆนะทุกคน อีกไม่นานเกินรอแล้วนั่นเองนะคะ อาจจะ สอง สัปดาห์ สอง เดือนได้ เพราะเป็นไพ่สองถ้วยเนาะ เสร็จแล้วก็ คนที่จะเข้ามาเนาะ เขาจะมาช่วยแก้ไขปัญหาของ อ่า ความขาดแคลน หรือว่าความที่มันอาจจะบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ขาดแคลนนะคะ ขาดแคลนหมายถึงแบบอาจจะขาดแคลนเรื่องทุนทรัพย์ เรื่องเงินตราอะไรเงี้ยเป็นไปได้ด้วย แต่บางคนเนี่ยเขาไม่ได้ขาดแคลนเงินตรา แต่ว่าอาจจะขาดแคลนในเรื่องของกำลังใจ พลังใจ ช่วงที่เวลาเนี้ยที่เกิดความท้อแท้อะไรเงี้ย คนที่จะเข้ามาเนี่ยจะมาช่วยเสริมเติมพลังใจให้นั่นเองนะคะ อาจจะมาช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับการงานต่างๆ เป็นที่ปรึกษาในเรื่องการงานที่คุณทำอยู่มันอาจมีอะไรติดขัดนะคะ แล้วก็สิ่งที่ตามมาอีกก็คือนะคะ เป็นไพ่ ถือไม้นั่นเอง จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ ซึ่งโอกาสดีๆนี้จะมาจากสิ่งที่เหนือธรรมชาติ คือมาจากเบื้องบน มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะยื่นมาจากก้อนเมฆเลยทีเดียว ขอให้คุณคอยสังเกตสายสัญญาณต่างๆนะคะ บางทีอาจจะมี เอ่อ เพื่อนโทรมา หรือเจ้านายเก่า หรือเพื่อนร่วมงานที่เคยร่วมงานกันมาในอดีต โทรมาหาอะไรก็ตามนะคะ ลองพูดคุยกับเขาดู อย่าเพิ่งปิดตัวเอง อย่าเพิ่งบล็อกโอกาสนะคะ คอยสังเกตสัญญาณนะทุกคน มันจะ มันจะมาแล้ว เพราะมันเป็นถึงช่วงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วนั่นเองนะคะ และไพ่ราชาถือถ้วย ถ้าตอนนี้คุณ เป็นคุณผู้หญิงที่เข้ามาดูเนาะ คนที่คุณจะได้เจอเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่ใจดี อบอุ่น เป็นคนที่มีเมตตา และเขาเข้าใจนะคะ เขาจะเข้าใจ เรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ย เขาจะรู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างนะคะ เขาทราบ และเขาจะ เขาจะไม่มีทางที่จะกระทำสิ่งใดที่จะมาบั่นทอนกัดกร่อนจิตวิญญาณของคุณอะไรเงี้ย เขาจะทราบค่ะ และเช่นเดียวกันนะ กลับพลังงาน ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายเข้ามาดูเนาะ คนที่คุณจะได้เจอนะคะ ราชินีถือถ้วยก็เป็นคนที่จิตใจดีงามมากๆนะ เป็นคนที่มีความละมุนละไม แต่มีความเด็ดขาดอยู่ในตัวนะคะ ไม่ได้เป็นคนที่ใจดีจนถูกเอาเปรียบ ถูกบั่นทอน ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เป็นคนที่ใจดีจิตใจอ่อนละมุน แต่ว่ามีความแข็งแกร่ง และยังยืนยันด้วยไพ่ Strength ด้วยนะคะ ไม่ได้มีความอ่อน อ่อนแอ อ่อนไหวใดๆนะคะ มีความอ่อนละมุนในจิตใจ แต่มีพลังใจ พลังจิตที่แข็งแกร่งแข็งแรงมากๆนะทุกคน และยังมีไพ่ The Magician มาด้วย เอ่อ ผู้ คุณผู้หญิงที่คุณจะได้เจอ หรือคุณผู้ชายที่คุณกำลังจะได้เจอนั้น เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ มีความเก่งมากๆ เป็นคนที่จะสามารถนำพานำเส้นทางการสร้างรายได้มาจากทุกทิศทุกทาง เพราะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนั่นเอง ซึ่งพี่กบจะบอกว่าไพ่ ไพ่ The Magician กับไพ่ Strength เป็นไพ่สองใบเท่านั้นในหมวดของ Major Arcana ที่มีเครื่องหมาย Infinity อยู่บนศีรษะ แล้วในคลิปนี้ออกมาด้วยกันนะทุกคน เออ ตั้งแต่เปิดไพ่มา นี่คือคลิปแรกนะ ถ้าพี่กบจำไม่ผิดนะ เป็นคลิปที่มี The Magician ออกมาพร้อมกับ Strength อ่ะ ทุกคนคิดดูสิว่าพลังจะ powerful ขนาดไหนอ่ะ คิดดูดินะคะ แล้วก็การที่คุณนะคะเนี่ยมีความกังวลอะไรอยู่นะคะเนี่ยกับไพ่เก้าดาบอะไรเนี่ยนะคะ บางครั้งเนาะความที่มันผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรมามากอ่ะทุกคนเนี่ยเนาะ บางทีอาจจะเจอการบั่นทอน การกัดกร่อน บางทีขาดแคลนด้วยบางครั้งเนี่ยถูก เอ่อ ถูกบททดสอบที่มันถูกยึดไปหมด ถูกยึดทรัพย์สินไปหมดเลยนะคะ เขาเรียกอะ ถ้าศัพท์ทางจิตวิญญาณเนาะ อาจารย์ก็จะบอกว่าถูก ถูกตัดน้ำตัดไฟ เออ นะคะ อาจารย์ก็จะใช้คำเปรียบเทียบเป็นแบบนี้เนาะ มันก็ทำให้เครียดนะคะทุกคน ทีนี้ในช่วงเวลานี้เนาะ เราจะต้องออกมาได้แล้ว เสถียรพลังงานให้ดีๆนะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆมันจะตามมาแล้วค่ะทุกคน โอกาสใหม่ๆนะคะเนี่ยที่จะได้เริ่มต้นใหม่ มันจะมาแล้วอ่ะทุกคน และมันเป็นอะไรที่คุณจะมี passion ในตัวเองมากๆเลย มีความปรารถนาที่จะมีความสำเร็จและจะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จให้ได้ด้วยพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งและตามมาด้วยไพ่ Eight of Pentacles เนาะ ไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วมันจะเป็นทรัพย์สินก้อนใหญ่ก้อนโตขนาดเนี้ย จะมาแบบเหนือธรรมชาติ มาจากพลังงานที่เหนือธรรมชาติ มาจากก้อนเมฆ ยื่นมือมาจากก้อนเมฆอะ ทุกคนคิดดูมาเหมือนแบบแบบนี้เลยอะนะคะ คุณอาจจะคาดคิดไม่ถึงเลยว่าจะมาได้ยังไงอะพี่ เพราะว่าหนูไม่มี เหมือนแบบหนูไม่ได้มีใครที่จะมาให้ทรัพย์สินอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปคิดแค่นั้นค่ะ คิดว่าเปิดรับ ฉันเปิดรับและพร้อมรับสิ่งดีๆทั้งหมด ความมั่นคงร่ำรวยทั้งหมดที่จักรวาลส่งมาให้ฉัน พูดสิ่งนี้ในทุกๆเช้าและพูดสิ่งนี้ก่อนนอนด้วยนะคะ โอเคไหม อย่าไปบล็อกตัวเอง อย่าไปคิดว่า โอ้ยจะ จะมาได้ยังไง ฉันไม่มีญาติ ฉันไม่มีใคร จะมาได้ยังไง ถ้าคิดแบบนี้ จักรวาลไม่สามารถส่งมาให้คุณได้นะ เพราะว่าคุณกำลังบล็อกตัวเองอยู่ โอเคไหมเนาะ และไพ่ ไพ่ อ่า ใต้ ใต้สำรับ เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญเนี่ยเห็นไหม จะมีคนนำทรัพย์สินเงินทองมาให้คุณจริงๆด้วยนะเนี่ย มรดก หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่คุณไม่รู้เลย คุณไม่ทราบว่ามันมาจากไหนนะคะ หรือบางครั้งคุณไปลงทุนอะไรไว้นานแสนนานที่คุณลืมเลือนมันไปแล้ว มันจะกลับมาให้คุณทรัพย์สินต่างๆที่คุณเคยสูญเสียไปนะคะ โดนฉ้อฉลคดโกง โดนมิจฉาชีพ โดนหลอก โดนต้มตุ๋น โดนหรือคนใกล้ชิดยึดทรัพย์ไปอะไรก็ตาม ทุกสิ่งที่มันเคยสูญเสียไปจากทางไหนก็ตามนะคะ มันจะกลับมานะคะทุกคน และพี่กบจะขยายไพ่นะคะ พอพี่กบ ดูแล้วเมื่อกี้ อ่า เอา เอามาปิดไพ่ใบนี้ไว้ เนี่ยเป็นไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นะคะ คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับของไพ่ อ่า เขาเรียกอะไร ไพ่ทาโรต์นะคะ ไพ่ทาโร่ เพราะฉะนั้นเมื่อ The Sun มาแล้ว ทุกอย่างนะคะ จะถูกคลี่คลายทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เวลาที่ไพ่ The Sun มาเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตเนี่ย มันจะถูกเปิดออกเส้นทางการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ ทุกเส้นทางถูกเปิดออกด้วยแสงขององค์สุริยเทพนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่มันจะมาปิดบังหรือพวกแบบลับลวงพรางอะไรเงี้ย ไม่มีอีกแล้ว คุณจะได้เห็นความจริงของชีวิตในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อะไรที่คุณไม่เคยรู้ คุณจะได้รู้ คุณจะตื่นโพล่ง ชีวิตคุณจะชัดเจนนับตั้งแต่บัดนี้ นับจากที่คุณดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลานี้เนาะ ขอให้คุณนะ ยังย้ำเหมือนเดิมนะ ปรับคลื่นพลังงานในตัวเองนะคะ ตอนนี้รักษาเนื้อรักษาตัว เวลาเขาเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงที่เขามีอะไร มีม็อบ มีอะไรก็ตาม คุณไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าก็เห็นแก่ตัวนะสิอะไรไม่เกี่ยวนะคะ ช่วงที่คุณกำลังรักษาพลังงานของตัวเองอยู่ อย่าเพิ่งพาตัวเองออกไปรับพลังงานลบๆ พลังงานที่มีผู้คนไปรวมตัวกันอยู่มากๆ โดยส่วนใหญ่แล้ว มันจะเป็นการรวมตัวกันแบบด้วยพลังงานที่มีความรุนแรง เป็นไปในเชิงลบ เป็นไปในเชิงขัดแย้งโต้แย้ง เราจะไม่นำพลังงานตัวเองไปอยู่จุดๆนั้น โอเคไหมคะ มันเป็นเรื่องที่บอบบางสำหรับคุณนั่นเองนะ ช่วงเวลานี้ให้ฟังคลื่น สี่สามสอง และฟังคลื่น ห้าสองแปด เฮิรตซ์นะคะ วันก่อนพี่กบพูดผิดใช่ไหม พี่กบขออภัยด้วยนะคะ พี่กบพูดเป็นคลื่น สี่สองแปด ใช่ไหม ต้องเป็นคลื่น ห้าสองแปด นะคะ ฟังคลื่นเนี้ย คลื่น สี่สามสอง และฟังคลื่น ห้าสองแปด เฮิรตซ์ มันเป็นคลื่นเพื่อความคลายเครียดให้คุณฟังก่อนนอนนะคะ เพื่อที่คุณจะได้หลับสบาย เมื่อคุณหลับสบายเนี่ย ร่างกายมันจะผ่อนคลาย ตื่นมาตอนเช้า คุณก็จะรู้สึกมันโล่ง มันโปร่งเบาสบาย ตื่นมาปุ๊บก็นั่งสมาธิก่อน ห้านาที สิบนาที หรือนั่งสมาธิไม่ได้ก็สวดมนต์ก่อน โอเคไหมคะ รักษาพลังงานของคุณไว้นะ มันจะถึง มันจะถึงจุดที่ชีวิตจะคลี่คลาย ชีวิตเตรียมตัวที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโตแล้วเนาะ การงานต่างๆนะ การงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ และก็คนที่จะมาพบเจอกันจะเป็นคนที่มีคลื่นพลังงานในระดับเดียวกันด้วยนะคะ ทุกคน อ่า เราจะปิดจบกันด้วยไพ่ Queen of Cup และไพ่ King of Cup นะคะ ก็สำหรับวันนี้เนาะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งทุกประการ และเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน Good night ค่ะ บ๊ายบายค่ะ